สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดของ Michael Saylor จาก MicroStrategy เขามอง Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญมากๆเลย เนื้อหาก็มาจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเขาเลยนะครับ ที่เขาอธิบายว่าทำไม Bitcoin มันถึงเหนือกว่าการลงทุนแบบอื่นๆ แล้วทำไมถึงเชื่อมั่นในมูลค่าระยะยาวของมันมาก เราจะมาดูกันว่าตรรกะเบื้องหลังมันคืออะไร มีอะไรสนับสนุนแล้วมันมีความหมายยังไงกันแน่ เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ เรื่องผลตอบแทน อันนี้น่าสนใจมาก คือตัวเลขที่เซเลอร์ยกมานี่มันต่างกันเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ระหว่างบิตคอยน์กับสินทรัพย์อื่น
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ เขาชี้ให้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ โดยเปรียบเทียบผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีในช่วงประมาณ 4 ปีที่ผ่านมานะคะ เขาบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยโตราวๆ 55-60%ต่อปีเลย ทีนี้พอลองเทียบกับดัชนี S&P 500 นะคะ ซึ่งก็สะท้อนตลาดหุ้นสหรัฐกว้างๆเนี่ยได้ประมาณ 14-15%อสังหาริมทรัพย์ก็แถวๆ 10%ทองคำนี่ราวๆ 6%ส่วนพันธบัตรอันนี้ติดลบไปเลยค่ะ ประมาณลบ5%ตัวเลขมันต่างกันแบบโอ้โหมากจริง ๆ ค่ะ
โห ต่างกันเยอะมาก หลายเท่าตัวเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเลขผลตอบแทน 60%ต่อปีเนี่ย มันก็มาพร้อมกับความผันผวนที่ค่อนข้างมหาศาลเหมือนกันนะครับ อันนี้นักลงทุนทั่วไปอาจจะยังแบบว่าลังเลอยู่เหมือนกัน เซเลอร์เขาอธิบายเหตุผลเบื้องหลังความเชื่อมั่นของเขายังไงครับ ตรงนี้
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือเขามองข้ามความผันผวนระยะสั้นไปเลยนะคะ แล้วไปโฟกัสที่แนวคิดว่าบิตคอยน์เนี่ยมันเปรียบเสมือนต้นทุนของเงินทุนที่ปราศจากความเสี่ยงในระบบเศรษฐกิจคริปโตคำว่าปราศจากความเสี่ยงของเขาเนี่ย คือเขาหมายถึงมันไม่มีความเสี่ยงด้านการดำเนินงานเหมือนบริษัท หรือความเสี่ยงด้านกายภาพแบบอสังหาริมทรัพย์นะคะ ถึงแม้ว่าราคาจะผันผวนสูงก็ตาม เขาคาดการณ์ผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวไว้นะคะ ประมาณ 21 ปี อยู่ที่ 29%ต่อปี คือถึงแม้จะลดลงจาก 60%ในปัจจุบันเมื่อตลาดมันใหญ่ขึ้นนะคะ แต่เขาก็มองว่ามันยังสูงกว่า S&P 500 อยู่ดีค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ คือมองว่าความเสี่ยงมันคนละประเภทกัน แล้วพอเข้าใจแนวคิดเรื่องผลตอบแทนสูงแล้วคำถามคือ แล้ว MicroStrategy เขาเอาแนวคิดนี้ไปใช้จริงยังไง ให้ได้เปรียบขนาดนั้นล่ะครับ มันดูเป็นการเดิมพันที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ
พวกเขาระดมทุนด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าผลตอบแทนที่คาดหวังจากบิตคอยน์ไม่ว่าจะเป็นการออกหุ้นหรือว่าออกหนี้แปลงสภาพที่เรียกว่า convertible debt นะคะ ซึ่งต้นทุนพวกนี้มันต่ำกว่า 60%หรือแม้แต่เป้าหมายระยะยาวที่ 29%อยู่แล้ว แล้วก็นำเงินที่ได้มาเนี่ยไปซื้อบิตคอยน์เพิ่ม เขาบอกว่าวิธีนี้ล่ะค่ะทำให้ผลการดำเนินงานของบริษัทเขาโดดเด่นมาก ชนะตลาดหรือแม้กระทั่งหุ้นเทคอย่าง NVIDIA ในช่วงเวลาเดียวกันเลยค่ะ
อือหือเป็นกลยุทธ์ที่แบบว่าใช้ความเข้าใจในตัวบิตคอยน์มาสร้างความได้เปรียบทางการเงินโดยตรงเลยนะครับเนี่ย แล้วมีการเปรียบเทียบกับการซื้อที่ดินในประวัติศาสตร์ด้วยใช่ไหมครับ อันนั้นก็เป็นภาพที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ การเปรียบเทียบนี้มันช่วยให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลย เขาบอกว่าการซื้อบิตคอยน์ตอนนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับเรามีโอกาสย้อนเวลาไปซื้อเกาะแมนฮัตตันเมื่อปี 1626 ด้วยเงินไม่กี่สิบกิลเดอร์ หรือเหมือนการซื้อที่ดินผืนใหญ่ ๆ อย่างลุยเซียนา แคลิฟอร์เนีย หรือ阿拉สกาในศตวรรษที่ 19 นะคะ ด้วยเงินสกุลทั่วไปที่รัฐบาลประกาศใช้ หรือที่เราเรียกว่าเงิน fiat money ประเด็นสำคัญคือสินทรัพย์พวกนั้นน่ะ มันมีจำกัด แล้วก็เป็นที่ต้องการสูงมากๆ การซื้อมันมาแล้วก็ถือยาวๆเนี่ยคือการสร้างความมั่งคั่งเลย เขาก็มองว่าบิตคอยน์เนี่ยก็คือพรมแดนดิจิทัลที่มีลักษณะคล้ายๆ กันในโลกไซเบอร์สเปซยุคนี้ค่ะ
โห การเปรียบเทียบกับแมนฮัตตันหรือลุยเซียนานี่ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ แต่ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นจริง ๆ ว่าเขามองบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ประเภทไหน แล้วอะไรคือปัจจัยที่จะขับเคลื่อนให้เงินทุนมันไหลเข้าบิตคอยน์มากขนาดนั้น ตามที่เขาคาดการณ์แหละครับ
แนวคิดหลักของเขาเลยนะคะ คือเรื่องการเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ของเงินทุนค่ะ เขาประเมินว่ามีเงินทุนอยู่ประมาณ 450 ล้านล้านดอลลาร์เลยนะคะ ที่ลงทุนอยู่ในสินทรัพย์แบบดั้งเดิมของศตวรรษที่ 20 พวกพันธบัตร อสังหาริมทรัพย์ หุ้นต่างๆ และพวกนี้ แต่สินทรัพย์เหล่านี้เขามองว่ามันมักจะค่อยๆ สูญเสียพลังงาน หรือมูลค่าไปตามกาลเวลา เขาใช้คำว่า entropy ค่ะ ซึ่งมันหมายถึงการเสื่อมสลายตามธรรมชาติ ประมาณปีละ 3%จากปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อ การแข่งขัน ภัยพิบัติ หรือว่าเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ซึ่งถ้าคิดเป็นมูลค่ามันคือมหาศาลเลยนะคะ 10 ถึง 15 ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีเลยที่ไหลออกไป เขาเชื่อว่าบิตคอยน์ในฐานะสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งศตวรรษที่ 21 เนี่ย คือแหล่งพักพิงใหม่ที่เงินทุนเหล่านี้จะไหลเข้ามาเพื่อหนีการเสื่อมค่า แล้วก็หาผลตอบแทนที่ดีกว่า เขามองว่ามันคือทุนดิจิทัลบริสุทธิ์ที่เข้าถึงง่าย ไม่ถูกจำกัดด้วยภูมิศาสตร์ แล้วก็เป็นที่ต้องการทั่วโลกเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนข้อสรุปของเซเลอร์คือการอยู่เฉยๆกับบิตคอยน์เนี่ยอาจจะดีกว่าการพยายามไปบริหารสินทรัพย์อื่นๆ ที่มันซับซ้อนกว่าหรือเปล่าครับ มันดูเรียบง่ายจนน่าทึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับโลกการลงทุนที่มันซับซ้อนมากๆ
ค่ะ ในมุมมองของเขาก็อาจจะสรุปแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะ หัวใจสำคัญมันคือการถือครองสินทรัพย์ที่เขาเชื่อว่าปราศจากความเสี่ยงในการดำเนินงาน แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ เพื่อรักษาแล้วก็เพิ่มพูนความมั่งคั่ง ซึ่งเขามองว่านี่แหละคือโจทย์ใหญ่ที่มนุษย์เราพยายามแก้มาตลอดประวัติศาสตร์เลย คือทำยังไงจะหาเงินได้ แล้วก็ทำยังไงจะรักษามันไว้ได้นานๆค่ะ
พอฟังทั้งหมดแล้วก็ ชัดเจนเลยนะครับว่ามุมมองของ Saylor คือการเดิมพันระยะยาวกับบิตคอยน์ในฐานะสินทรัพย์สำหรับเก็บรักษามูลค่า ที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัว เรื่องความขาดแคลนความเป็นดิจิทัล แล้วก็ศักยภาพในการดึงดูดเงินทุนทั่วโลกทำให้มันเหนือกว่าสินทรัพย์แบบเดิมๆในมุมมองของเขา
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นที่เขาเน้นย้ำเสมอก็คือ การมองข้ามความผันผวนในระยะสั้นไปเลย แล้วก็เชื่อในพลังของการเปลี่ยนผ่านจากโลกอนาล็อกไปสู่โลกดิจิตอล การเปรียบเทียบกับการซื้อที่ดินในอดีต ก็เพื่อตอกย้ำว่านี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญในการจับจองสินทรัพย์แห่งยุคสมัยใหม่ได้ด้วยค่ะ
เป็นแนวคิดที่ท้าทายแล้วก็น่าติดตามมากๆครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ มีประเด็นอะไรที่น่าหยิบไปคิดต่อจากเรื่องนี้บ้างครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถ้าสมมุติฐานเรื่องการเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ของเงินทุนที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ล่ะคะ ที่ไม่ใช่บิตคอยน์พวกมันจะมีบทบาทอะไรในภาพใหญ่นี้ พวกมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศใหม่นี้ด้วย หรือว่าบิตคอยน์จะยังคงเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์หลักเพียงหนึ่งเดียวต่อไป อันนี้เป็นคำถามที่น่าจะยังไม่มีคำตอบชัดเจนในเร็วๆนี้นะคะ น่าขบคิดต่อมากๆ